สวัสดีทุกคนวันนี้นะ เราจะมาอ่านหนังสือผีเฝ้าสมบัติ กัน จะเอาเรื่องอะไรก่อน เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราดูสารบัญก่อน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เฮ้ยแย่จริง หมดตัวจนได้ ผมด้วย พี่ด้วย ก็เพราะไม่ยอมเชื่อฉันนะสิ บอกแล้วอย่าพนันต่อดูสิ หมดตัวเลย เก็บเงินทั้งชีวิตกับเกลี้ยงฉันเกลี้ยงเลย ผมก็เล่นตามพี่ส่งนั่นแหละ รู้งี้เลิกเล่นก็ดี หรอก หา พูดงี้หมายความว่าฉันผิดเหรออ้น พอพอ เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน พอดี ที่หลังไม่พา ไปบอลไก่ชนบ้านเฮีย ฮ่อแล้ว พี่เองก็กลุ้มใจพรุ่งนี้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าบ้าน ของพี่แซงไม่เท่าไหร่หรอก ผมสิ พรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าเทอมมหาวิทยาลัยปีสุดท้าย ถ้าขอแม่อีกมีหวังโดนตัดหางปล่อยวัดแน่ แต่เมียพี่เพิ่งคลอดลูกนะอ้น ไม่เหลือ ทั้งค่าคลอดค่านมค่าเช่าบ้านงานนี้ตายแน่ ฮ่า ไม่น่าเล่นพนันเลย จริงสิ ฉันคิดวิธีหาเงินด่วนๆดีแล้ว วิธีที่พี่ส่ง คงไม่ใช่บอกให้ไปปล้นธนาคารใช่ไหม วิธีง่ายๆ สบายๆ แค่คืนเดียวก็รวยละ และแค่ให้ช่วยอาจารย์คงขุดดินหาสมบัติในวัดใหญ่ท้ายหมู่บ้านเราเท่านั้น อาจารย์คงที่ว่าเก่งทางไสยศาสตร์มนต์ดำนั่นน่ะเหรอ ใช่ แกเก่งเรื่องทำเสน่ห์ว่าง่ายๆคือ แกเป็นหมอผีนั่นแหละ แกชวนฉันมาทำหลายครั้งแล้ว แต่ เพราะแกขุดคนเดียวไม่ไหว ว่าไง จะไปกันไหม แต่วัดใหญ่ ในหมู่บ้านเราเป็นวัดอารามหลวงตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะ ถึงจะได้ยินว่ามีสมบัติฝังมากมายใต้พื้นดินวัด มาแป๊บหนึ่งนะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ดุมากด้วย ที่ผ่านมามีโจรมาแอบขุดตายกันไปหลายรายแล้ว ฉันรู้ แต่ตอนนี้พวกเรา เสียพนันหมดตัวแล้วนะ ไป เราอ่านแค่ครึ่งตอนไปก่อนนะ อย่างเช่นตอน ถึงตอนนี้นะ โครงกระดูกนะ จำกันได้นะ ดีดีแม่ ข้าตามหาคนหนุ่มมาช่วยข้าขุดดินหลายปีแล้วแต่ไม่มีใครยอมไปเลย ได้พวกเองมาช่วย แบบนี้โชคดีจริงๆ อาจารย์คงครับ มีอะไรเจ้าทรง ถ้าเจอสมบัติพวกนั้นผมขอแบ่ง4ส่วนนะครับ อาจารย์ จะแบ่งแบบนั้นได้ยังไง พวกเองช่วยข้าขุดดินเองนะ คนเหนือมันคือข้าที่ต้องคอยร่ายมนต์ไม่ให้พวกปู่สมเข้ามาคอยขัดขวางเราต่างหาก แถมข้ายังมีนี่ด้วยนะ ดูสิ เดี๋ยวนะ รอแป๊บนึง สมุดข่อยโบราณ สมุดข่อยโบราณแผนที่ซ่อนสมบัติสมัยกรุงศรีอยุธยา มีของแท้เลยนะ ถ้าไม่มีเล่มนี้พวกเองอย่าหวังเลยว่าจะ เจอแม้แต่เศษทอง โอ้โห ท่าทางจะเก่าแก่มากเลยนะเนี่ย ตกลงว่า ถ้าเจอสมบัติข้าจะเอาครึ่งหนึ่งที่เหลือพวกเองแบ่งกันเองนะ เข้าใจนะ ตกลงครับ สวยละ จะมาแอบขุดหาสมบัติ ดันมาเจอพระเณรซะงั้น ทำไมเหรอครับ เสีย เลิกโจรละสิ คงต้องขอนิมนต์ท่านให้ไปนั่งที่อื่น อย่าคิดทำอะไรแบบนี้เลย พวกโยมรีบกลับไปบ้านดีกว่า พวกเราแค่มาขุดหาอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับท่าน ได้แล้วจะรีบกลับไป ของทุกอย่างเป็นของทุกอย่างในวัดเป็นสมบัติของแผ่นดิน โยมไม่รู้สึกถึงความสาปแช่งที่เขียนไว้ในหน้าสุดท้ายของสมุดค่อยเล่มนั้นเหรอ ในสมุดค่อยเล่มนั้น หน้าสุดท้ายจะเป็น ผ้าเยื่อไม้ซี่จารึกคำสาปแช่งของผู้ไร้บุญวาสนา แต่บังเอิญอยากได้ทรัพย์สมบัตินั้นมาเป็นของตนเอง พวกโยมรีบกลับก่อนดีกว่า และอย่าได้คิดทำอะไรแบบนี้เด็ดขาด เอาไงดีครับอาจารย์ วันนี้เลิก ลึกไม่ดี กลับก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะพาเข้าวัดทางอื่น จะได้เลี่ยงเณรรูปนี้ซะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ คืนต่อมา โอมเพียง เอาละ ข้าทำพิธีเสกไข่เสี่ยงทายที่ฝังสมบัติไว้เสร็จแล้ว ไข่ออกมาหลายสีเลย ใต้ดินตรงนี้ มี ทองคำกับเพชรลินจินดา และเงิน โบราณมากมายแน่นอนงั้นขุดกันเลยพัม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  โว้ว้าอ่านเกินไปเลย ไม่อ่านถึงตรงนั้น โอเคดี โครงกระดูกไม่มีหัว อย่าหยุดพวกเราเจอผีเฝ้าสมบัติแต่ไม่กลัวข้าร่ายมนต์กับมันไว้แล้ว พวกมันไม่ทำอะไรเองได้หรอก ไม่ต้องไปสนใจขุดลงไปอีก โอ๊ยฉันอยากกลับบ้านแล้วสิคิดผิดหรือเปล่านะเราน่ากลัวมากกว่าที่คิดเลยนะเราขุดเอ๊ะเหมือนขุดโดนอะไรหยุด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  หยุดขุดก่อนเราเจอสมบัติแล้ว นี่ต้องไปหลังเข้าอุโมงค์ถ้ำที่เก็บสมบัติไว้แน่ๆเลยข้าจะร่ายมนต์หลังจากนั้นขุดกันเบาๆหน่อยนะ ครับอาจารย์ฮ่าฮ่าฮ่างานนี้พวกเรารวยกันแน่ๆ ว้า แสงอ้นส่ง เป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ยลมมาจากไหนกันเนี่ยใต้ดินแบบนี้จะมีลมพัดแรงออกมาขนาดนี้ได้ยังไง ยังกับมีลมพัด ยักษ์อยู่ใต้ดินเลย
โอ้ยเป็นตุเป็นตะเลย
เหวอ ขนาดเหล็กยังหักกระจายไม่เหลือชิ้นดี ถ้าคนลงไปมีหวังจะเละเป็นโจ๊กแน่ๆนี่คงเป็นหุ่นพยนต์ที่คนโบราณฝังไว้ในถ้ำเพื่อเฝ้าสมบัติ หุ่นพยนต์คืออะไรเหรือพี่ซองเป็นหุ่นจำลองรูปคนสัตว์และยักษ์ ที่ใช้คาถาอาคม เสกให้ใช้ตามคำสั่งของเจ้านายน่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
แต่ทางเจ้าของสมบัติจะสั่งให้หุ่นพยนต์คอยขับไล่ทุกคนที่มาขุดสมบัติของเขาหุ่นพยนต์ตัวนี้ท่าทางจะมีฤทธิ์เดชเยอะนักข้าจะทำลาย
หนังสือนี่เป็นแค่เรื่องไร้สาระ
ล้างเวท ของมันก่อนพวกเองรอข้าหน่อยนะครับอาจารย์ อะสวยซะแล้ว ปัดโธช้าไปจนได้เสียงอะไรเหรอครับอาจารย์อย่างกับมีงูเลื้อยอยู่ใต้ดินเลย อุโมงค์ขุมทรัพย์มันเลื่อนหนีเราไปแล้วนะสิ ฮะสมบัติเคลื่อนที่เองได้ด้วยเหรอมันมีเวทมนต์กำกับอยู่ข้าเองยังคลายไม่ได้
ฉันไม่อยากจะพูดว่าฉันบอกแล้วจะไว้ไรแต่ฉันต้องพูด มันเป็นคำสาปฉันบอกแล้ว แต่ฟลัตเตอร์ชายดูปกติดีนี่ ใช่ดูเหมือนเธอไม่ได้เป็นอะไรเลยฟลัตเตอร์ชายเป็นอะไรหรือเปล่า เธอมีอะไรผิดปกติไหม เธออยากจะบอกหรือเปล่า งั้นเธอจะไม่บอกเรา ใช่ไม่บอกหรือใช่จะบอก นี่แม่สาวน้อยเธอเป็นอะไรของเธอ
อย่ามัวแต่สนใจหนังอะดินถล่ม ปิดปากหลุม ที่อุตส่าห์ขุดหมดเลยปัดโธ แบบนั้นต้องขุดใหม่แล้วล่ะหาพวกผมขุดไม่ไหวแล้วนะครับอาจารย์ไม่ไหว ก็ต้องไหวมาถึงขั้นนี้แล้วจะต้องกลับบ้านไปมือเปล่างั้นเหรอคราวนี้สมบัติมาอยู่ใต้เจดีย์แล้วรีบขุดเร็ว บอกว่าไง ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วไง ตึง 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 ตึงตึงตึงอ้าโอ้ หายไปแล้วโอ้โอ้ยปวดท้องผมด้วยขาก็ด้วยโอ้ยช่วยด้วย ท่านเณรช่วยพวกเราด้วยโอ้ย พวกเขาคือปู่สองเฝ้าทรัพย์ที่จะมาเอาชีวิตพวกโจร ที่บังอาจบุกรุกสมบัติของชาติแต่โชคดีที่พวกเขายังมีเมตตาไม่งั้นพวกโยมคงตายกันไปหมดแล้ว อาตมาเคยเตือนแล้วว่าอย่าคิดทำเรื่องแบบนี้ พวกโยมไม่ฟังที่อาตมาเตือนกันเลย ผมสาบานว่าจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วครับ ยังไงก็ช่วยพวกผมก่อน โอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว คืนนี้พวกโยมแค่นอนสลบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะฟื้นเอง พอชาวบ้านมาเห็นก็จะอับอายและหลาบจำ และไม่กล้าละโมบโลภมากอยากได้สมบัติของผู้อื่น จบ บาย